สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกุม ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาวประจำเดือนสุดท้ายปลายปี 2566 แล้วค่ะ นั่นก็คือดาวประจำเดือนธันวาคม 2566 นะคะ ซึ่งตอนนี้ พระเสาร์นะคะ ก็ยังคงความเป็น องค์เกณฑ์ให้แก่เจ้าชะตาอยู่ คือสร้างความมั่นคงให้เจ้าชะตา เพียงแต่ว่าดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะระยะเวลานี้ชาวลัคนาราศี กุมนะคะ <laughs> ขออภัยคิดช้า ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย มันจะมีเรื่องของการใช้วิชาความรู้สติปัญญาสร้างชื่อเสียง สร้างหลักทรัพย์ หรือเป็นวิชาที่เขาเรียกว่าพรแสวงที่ติดมากับตัวนะคะ พรสวรรค์ที่ติดมากับตัว ส่วนพรแสวงนั้นก็คือการไปเรียนรู้เพิ่ม จังหวะนี้ก็ต้องบอกว่าอาศัยสิ่งเก่าๆของตัวเองนั่นแหละมาทำให้เจ้าตาประสบความสำเร็จ แล้วลักษณะของวินาศที่เข้ามาเป็นองค์เกณฑ์เนี่ยหมายถึงเรื่องที่ไม่คิดไม่ฝันเลย ว่าจะทำแล้วมันประสบความสำเร็จ หรือมันจะโชคดี หรือมันจะมีทิศทางก้าวหน้า หรือมันจะมีเกณฑ์ขยับขยาย หรือมันจะเกณฑ์บวก เป็นเรื่องที่บางทีเจ้าตาก็ทำได้ไม่ดี แต่ปรากฏว่า มันก็ดีแล้วมันก็โดดเด่นขึ้นนะคะ เรียกว่าก้าวหน้าในทิศทางที่ค่อนข้างมั่นคง ส่วนพระราหูนะคะ หรือเจ้าเรือนตัวเองเนี่ย เข้าไปอยู่ในภพเรือนกระดุมพระแสดงว่าตอนช่วงระยะเวลาเนี้ยชาวลัคนาราศีกุมนั้นกำลังพบเจอกับเรื่องของการเงิน ที่แบบว่ามีเงินเข้าเยอะ มีเงินออกเยอะ แล้วโดยเฉพาะสำหรับบางคนนะคะ ที่เงินเข้าเยอะในลักษณะเป็นเงินที่ไม่ถูกไม่ควรนะ ไม่ถูกต้องทำนองคลองธรรมระยะเวลานี้นะ ใช้กระจัดกระจาย เดี๋ยวคนนั้นป่วย เดี๋ยวคนนี้ป่วย เดี๋ยวมีเรื่องให้ต้องเข้าไปวุ่นวาย ราหูที่อยู่ในเรือนกระดุมพระกำลังบอกเจ้าชะตาว่าเขาไม่เล่นด้วยนะ ในเรื่องของการทำสิ่งที่ผิด นะคะ เขาไม่เล่นด้วย ช่วงระยะเวลานี้เขาไม่มีเล่ห์เหลี่ยม และเขาก็ไม่รู้สึกแบบ อยากที่จะทำอะไรที่มันผิดไปนะคะ ช่วงนี้พระราหูหรือว่าตัวเจ้าชะตาเองเนี่ยซื่อๆตรงๆ แล้วก็ไม่มีเล่ห์มีเหลี่ยม แล้วก็ไม่ได้อยากออกไปวุ่นวายอะไรกับใครนะคะ เพราะฉะนั้นแอดมองอย่างนี้ว่าไอ้ความซื่อๆเนี่ย ในช่วงระยะเวลานี้ทำให้เจ้าชะตาไม่ควรจะไปย่องข้องเกี่ยวอะไรกับพวกของอบายมุข พวกของการพนัน พวกของสิ่งต่างๆที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมาย เพราะมันถูกจับได้ง่าย เพราะราหูก็มีลักษณะถวายตัวให้ฝ่ายกฎหมายแล้วนะคะ ช่วงจังหวะเนี้ย ถ้าทำมานานช่วงนี้อาจจะต้องเป็นช่วงที่บรรเทาเบาบางจนกระทั่งพยายามพลิกชีวิตตัวเองกลับมาให้มันถูกมันต้องนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็ด้วยตัวตนเนี่ยมันถูกพระเสาร์ทับเนี่ยในเดือนธันวาคมเนี่ยก็ยังเป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าชะตา ต่อสู้บากบั่นนะคะกับความอึดอัดขัดข้องใจอะไรบางอย่างก็ตามอ่ะมันจะเป็นลักษณะแบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวเป็นองค์เกณฑ์เดี๋ยวเป็นแบบวินาศทับเรือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแอดอยากให้ชาวลัคนาราศีกุมมองชีวิตตัวเองในทิศทางที่ดี เพราะความเป็นองค์เกณฑ์เนี่ยนักโหราศาสตร์หรือว่าครูบาอาจารย์เขาไม่ได้ตั้งมาเล่นๆทำไมลัคนาราศีที่เป็นชาวธาตุลมทำไมพระเสาร์กุมลักษณ์ถึงปรากฏความสำเร็จนะคะ ตัวเจ้าชะตาก็ต้อง มั่นใจจริงๆแอดว่าเจ้าชะตาเนี่ยรู้อยู่แล้วค่ะ รู้อยู่แล้วนะว่าตัวเองนั้น เป็นบุคคลที่ไม่ค่อยทุกข์ไม่ค่อยเข็นใจและช่วงระยะเวลานี้ถ้าเกิดคุณทำงานอะไรที่เกี่ยวกับเบื้องหลังนะ ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะคะคือจริงๆแล้วนะแอดกำลังจะบอกเจ้าชะตาว่าในกรณีที่พระราหูคุณไม่อยู่เรือนนี้นะคุณเป็นพวกที่ทำงานในแบบที่ลับอะ ทำงานในแบบที่ ได้รับเงิน จากเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรเงี้ยประจำเลยแต่จังหวะที่พระราหูมันมาอยู่ภพเรือนเนี้ยหลายๆสิ่งที่มันไม่ค่อยถูกต้องน่ะ มันเลยออกแนวว่าจะไม่ส่งเสริมเจ้าชะตาในช่วงนี้ทำอะไรก็ตามก็อย่าไปเกี่ยวข้อง กับเรื่องที่มันไม่ถูกไม่ควรต้องระวังความเสียหายที่เกิดจากกระทำของตัวเองโดยเฉพาะเรื่องที่มันผิดทำนองคองธรรมแล้วมันจะกลายเป็นชีวิตเนี่ย มันไม่ประสบความสำเร็จเจ้าชะตาถ้าจะประสบความสำเร็จราบรื่นมีกิจการที่ดีเจ้าชะตาจะต้องไปทำงานประเภทที่อยู่เบื้องหลังประเภทงานแก้ไขงานที่แบบว่าเดินทางไปลำบากงานลี้ลับงานจำพวกทุบตึกรีโนเวทจัดการจัดระเบียบนะคะหรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาหรือเป็นงานที่เจ้าชะตาทำอยู่แล้วก็คือช่วงนี้เจ้าชะตาเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศอยู่แล้วดาวเข้าอย่างนี้ถูกต้องเลยนะคะงานลึกลับซับซ้อนงานไม่เปิดเผยงานฝ่ายสนับสนุนต่างๆงานที่มันเหนือธรรมชาติอะนะคะงานที่มันแบบว่าพิสูจน์ แทบจะไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะก็ต้องบอกว่ามันก็ออกแนวว่าประสบความสำเร็จกับเรื่องพวกนี้ด้วยความเป็นองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ของเขาด้วยนะคะสำหรับพระเสาร์นะคะ ดังนั้นช่วงจังหวะระยะเวลานี้ใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขบุคลิกภาพ แก้ไขคำพูดคำจาปรับทักษะในการพูดทักษะในการเข้าสังคมนะคะแก้ไขสิ่งบกพร่องทางร่างกายทางจิตใจเป็นจิตแพทย์เป็นอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ ทีนี้นะคะเราเริ่มต้นกันที่ อาจจะไล่ดาวนะคะขับเข้าเรือนต่างๆโดยที่มันดาวไปกระทบเรือนไหนก็จะเล่าไปให้ฟังเรื่อยๆเจ้าชะตาที่อยากฟังการเงินการงานความรักสุขภาพเลยเลื่อนไปท้ายๆอาจจะสรุปให้ฟังนะคะ เราเริ่มต้นกันนะคะที่ ดาวพระศุกร์นะคะยกเข้าสู่ ราศีตุลในวันที่1ธันวาคมก็น่าจะเป็นช่วงจังหวะระยะเวลาที่ชาวลัคนาและราศี กุมนะคะรอคอยมานานสำหรับคนที่ฟังแอดมานานนะ เพราะอะไรพันธุเข้าสู่ภพเรือนสู่พระเนี่ยเจ้าชะตาค่อนข้างที่จะมีแบ็คมีคนช่วยเหลือมีผู้ใหญ่ให้คุณนะคะพันธุเข้าสู่ภพเรือนสู่พระนั้นยังทั้งพ่อทั้งแม่ดูแลเจ้าชะตา รวมถึงเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ประสบความสำเร็จได้รับรางวัลชีวิตอะไรบางอย่างได้บ้านได้รถนะคะ เจ้าชะตาบางท่าน ช่วงระยะเวลานี้ญาติพี่น้อง ฝ่ายคู่ครองก็ให้ประโยชน์ฝ่ายตัวเองก็ให้ประโยชน์นะคะตัวเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้พันธุเข้าสู่สุภะยังหมายถึงว่าเจ้าชะตาอาจจะกำลังประสบความสำเร็จในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนนะคะบางคนอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็ได้บ้านได้รถได้ที่ดินอยู่ในต่างประเทศเลยเป็นผู้มีอันจะกินในช่วงระยะเวลานี้นะคะแล้วสำหรับบางท่านเนี่ย เกณฑ์อย่างนี้มันเป็นเกณฑ์ที่ประสบความสำเร็จในเรื่องบ้านรถที่ดินอสังหาประสบความสำเร็จในเรื่องของตำแหน่งแห่งที่ที่มันขยับสูงขึ้นถ้าเป็นเขาเรียกว่าถ้าเป็นนักการเมืองช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องเป็นสสนะคะแล้วก็มีตำแหน่งแห่งที่ในรัฐบาล คือบางทีอาจช่วงก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาเลยก็ตามปรากฏว่า เนี่ยช่วงระยะเวลานี้มันมีบางคนที่หลุดออกไปจากสสแล้วถูก แล้วมีการเลือกตั้งใหม่เจ้าชะตาก็จะได้รับเนี่ยลักษณะดาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตัวเจ้าชะตาในช่วงนี้ดาวพระศุกร์ เล็งกับดาวการเงินนะคะแสดงว่าช่วงนี้เงินเข้าเยอะนะคะเงินเข้าเยอะศุกร์กับพฤหัสเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์นะคะเงินทองช่วงระยะเวลานี้ได้มาจากการเดินทางการเจรจา การติดต่อสื่อสารการประมูลงานการพยายามจะทำอะไรก็ตามในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมีผู้ใหญ่หนุนหลังได้เงินได้ทอง ตัวเจ้าชะตาช่วงจังหวะนี้ชาวลัคนาและราศีกุมเนี่ย อาจจะไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการงานประเภท อสังหาริมทรัพย์ที่ดินไฟแนนซ์จัดสรรดูแลที่ดินอาคารบ้านพักคอนโดอพาร์ตเมนต์ นะคะช่วงระยะเวลานี้มีคนช่วยทั้งเรื่องของเงินทอง ตัวเจ้าชะตา ได้รับ เงินจากความรู้ก็เช่นไปเป็นครูบาอาจารย์คือไปเป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตานั่นเอง จังหวะนี้ถ้าหาเงินกับการต่างประเทศทางออนไลน์ หรือ ทาง ที่เขาเรียกว่ามันเป็นโซเชียลเป็นอินเทอร์เน็ตเนี่ย คือบางคนก็ไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไซเบอร์ไปตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของ เครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าอะไรที่แบบว่ากันคนจะมาแฮ็ก มาแฮ็ก เว็บขององค์กรคุณ นะคะตัวเจ้าชะตานี่ต้องบอกว่าถ้าไปทำเกี่ยวกับเรื่องของความทันสมัยได้หมดพวกวิเคราะห์ซอฟต์แวร์พวกอะไรอย่างนี้พวกครูสอนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ทีนี้พอพระศุกร์เข้าไปตรงนี้หลายเรื่องดีขึ้นขยับขึ้นใช่ไหมคะ หลังจากนั้นพระพุธเนี่ยถอยหลังเข้าสู่ภพเรือนการงาน พุธถอยหลังเข้าสู่ภพเรือนการงานเนี่ยแสดงว่าเจ้าชะตาเนี่ยอาจจะได้ไปพบเจอลูกน้องเก่า หรืองานเก่าโครงการเก่าถูกหรือถูกปัดฝุ่นขึ้นมาทำก็อาจจะมีการประชุมมีการถกเถียงมีการพูดคุยกันในเรื่องของการงานเนี้ยที่กำลังจะได้รับความรับผิดชอบเนี่ย มันก็ถกเถียงกันไปได้นะคะทุกวันนี้ในยุคสมัยนี้เนี่ยการถกกันอย่างรุนแรงก็เป็นการ พูดเพื่อให้เห็นจุด ที่จะต้องเปลี่ยนหรือว่าจุดที่จะทำให้เจ้าชะตาพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานมันวนกลับไปทำอะไรเก่าๆแต่ก็มีทิศทางที่จะประสบความสำเร็จแต่มันอาจจะยุ่งยากสำหรับเจ้าชะตาสักหน่อยด้วยดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะบางคนก็ เคยจะโดนให้ไปทำงานที่นั่นที่นี่มาแล้วแล้วผ่านไปปรากฏว่าช่วงระยะเวลาเนี้ยก็เป็นจังหวะและโอกาสให้เจ้านายบอกว่ากลับไปแก้ไขไอ้เรื่องนี้กลับไปทำงานตรงนี้แล้วก็ไปจัดการปัญหาอะไรต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ให้ด้วย บางทีอาจจะถูกส่งตัวไปให้เขาเรียกว่าอะไรจัดการ <laughs> ดัดสันดานลูกน้องบางคนในหน่วยเก่าของเจ้าชะตาที่มันแบบดื้อและใครเอาไม่ลงเจ้าชะตาต้องวนกลับไปคุณในช่วงระยะเวลานี้อาจจะพูดจาเผ็ดร้อนปะทะหรืออะไรก็ตามอ่ะแอดมองว่าทิศทางมันก็เป็นทิศทางที่ค่อนข้างดีคือประสบความสำเร็จแน่แต่มันยุ่งมันขุ่นใจมันขุ่นอารมณ์ไม่อยากไปเลยบางทีที่ที่เจ้าชะตาไปอ่ะอาจจะเป็นที่ที่แอดมองว่ามันยากลำบากอ่ะแต่แอดกำลังบอกว่าเดี๋ยวนะคะหลังจากที่ดาวพระพุธถอยหลังมาเนี่ยในวันที่7ถูกไหมคะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยยกเข้าสู่ภพเรือนลาภะ พระอาทิตย์ของคุณเป็นเจ้าเรือนปัตตานีเข้าไปสู่ภพเรือนลาภะแสดงว่าถึงแม้คุณจะเข้าไปแล้วมีปัญหาในเรื่องหน้าที่การงานพูดคุยกับลูกน้องหรือกับสิ่งต่างๆที่มันเป็นปัญหาแล้วเขาส่งคุณไปแก้ไขหรือคุณเป็นเจ้าหน้าที่ที่จะต้องไปวิเคราะห์ปัญหานำเสนอปัญหาให้ท่านประธานผู้บริหารบริษัทอะไรก็ตาม ระยะเวลานี้สิ่งที่คุณมี ก็คือตั้งแต่17ธันวาเป็นต้นไปมีคู่คิด มีคู่เจรจามีคู่ปรับทุกข์ปรับสุขมีคู่ช่วยเหลือในการทำงานถ้าระยะเวลานี้นะคะตั้งแต่17ธันวาเป็นต้นไป เจ้าชะตาแบบเคยขัดคอกับคู่ครองคนรักทำอะไรร่วมกันแล้วก็เหนื่อยเหลือเกินกว่าจะพูดกว่าจะคุยกันรู้เรื่อง17ธันวาคลี่คลายการทะเลาะเบาะแว้งไม่ว่าจะเรื่องการเงินการงานความรัก สุขภาพที่เห็นไม่ตรงกันอ่ะพระอาทิตย์เข้าเรือนลาภะจบสิ้นนะคะจบสิ้นในลักษณะดีงามกลายเป็นคู่มิตรนะคะได้คู่คิดได้คู่ใจได้คู่ที่ดีได้หุ้นส่วนที่ดีได้เพื่อนร่วมงานที่ดีได้คนชี้แนะแนวทางและแก้ไขปัญหาที่ดีให้เจ้าตา หลังจากนั้นพระศุกร์ขยับค่ะเข้าสู่ภพเรือนการงาน ศุกร์เป็นเจ้าเรือนสุภะและเป็นเจ้าเรือนพันธุช่วงระยะเวลานี้ผู้ใหญ่อยากให้เจ้าตากลับมารับภาระความรับผิดชอบบางอย่าง ผู้ใหญ่ในที่นี้แอดมองว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเป็นคนที่มีหน้าที่ในวงตระกูลหรือเจ้าตาจำเป็นในช่วงระยะเวลานี้จะต้องไปสานต่อ นะคะกิจการของที่บ้าน มันก็เหนื่อยมันก็หนักนะคะเพราะว่าทิศทางมันเป็นมาแบบนี้เลยว่า บางคนไม่สานต่อกิจการกับที่บ้านก็จะเป็นเรื่องของการแบกภาระ นะคะของที่บ้าน นะเจ้าตาต้องเป็นที่พึ่งที่ผา แล้วก็ระยะเวลานี้เนี่ย ดาวเจ้าเรือนสู่พระเนี่ยเข้าสู่ภพเรือนการงาน ในลักษณะปะทะ เจ้าตาก็ต้องทำงานช่วยเหลือบางคนช่วยเหลือพ่อแม่ ทำแล้วส่งเสริมให้พี่น้องญาติวงพงษาดูแลกันไป นะครับ อ่ะ ถามว่ามันเป็นในทิศทางที่ไม่ดีไหมมันเป็นในทิศทางที่ทะเลาะเบาะแว้งคือมันก็อาจจะมีเกณฑ์ว่าก่อนหน้านี้เขาไม่เคยขอให้เจ้าตาสนับสนุนอะไรเลยมันแค่มีเกณฑ์จังหวะนี้นะคะตัวเจ้าตาบางท่านไม่ได้มีเรื่องราวแบบนี้เลยแต่ปรากฏว่า ช่วงระยะเวลานี้กำลังจำเป็นจะต้องเดินทางแยกจากบิดามารดา หรือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้อุปการะคุณ บางคนไปต่างถิ่นต่างแดนไปต่างประเทศเพื่อทำงานแล้วส่งเงินกลับมาหรือเป็นจังหวะที่จำเป็นจะต้องจากไกลพ่อแม่ พัดพรากจากพ่อแม่อะไรก็ช่างนะคะจังหวะนี้ก็ต้องบอกว่าแอดมองว่าเป็นเรื่องของการไปรับภาระในบ้านมากกว่า ทีนี้บางคน มันมีบางคนนะคะ ช่วงระยะเวลานี้อยากบวชสุภาเข้ากรรมะเนี่ยกรรมะแปลหมายถึงทำงานที่ทำงานเนี่ยสุภาแปลว่าพระ นะคะ เป็นพระอยู่ในวัดก็ได้นะคะช่วงระยะเวลานี้เป็นจังหวะให้บวชก็ได้ ก็มีโอกาสอย่างนั้นเช่นกันแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เกียรติยศชื่อเสียงลาภผลยศศักดิ์อักถาในการไปทำงานต่างๆเกิดความรุ่งเรืองแต่ต้องฝ่าฟันนะ หลังจากที่ พระศุกร์ยกเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่26พระอังคารถอยเลยนะคะพระอังคารไม่ใช่ถอยพระอังคารเดินหน้าต่อ เข้าไปอยู่ในภพเรือนลาภะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ทำมาก่อนหน้านี้ ก็ต้องบอกว่ามันประสบความสำเร็จค่อนข้างดีพระอังคารเป็นเจ้าเรือนการงานใช่ไหมไม่ว่าคุณจะบวชไม่ว่าคุณจะไปทำงานต่างประเทศไม่ว่าช่วงระยะเวลานี้คุณจะทำงานเพื่อให้พ่อแม่หรือไปทำงานในลักษณะสืบทอดของวงตระกูลน่ะ แอดก็จะบอกว่ามันเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็มีลัคนาราศีตุลนั่นแหละที่ทิศทางที่ดีแอดจะบอกให้นะคะ ของคนอื่นเนี่ยโอ้ยดาว4ดาว6ยิ่งลัคนาราศีมังกรที่ผ่านมา4กับ6อยู่ในตำแหน่งไม่ดีแต่สำหรับชาวลัคนาราศี กุมเนี่ย3กับ1อยู่ในเรือนลาภะมันกลับปรากฏว่ามันเป็นไปในทิศทางที่ดีและประสบความสำเร็จ ดาวเจ้าเรือนสหัชชะเข้าสู่ภพเรือนลาภะเนี่ยเจ้าชะตาจะมีมิตรสหายนำโชคนำลาภนำความสำเร็จมาให้ เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนฝูงไปที่ไหนใครก็รักพูดกับใครใครก็ชมได้ลาภได้ความสำเร็จจากการติดต่อจากการสื่อสารจากการคบค้าสมาคมได้รับการเกื้อกูลจากทุกสังคมที่เดินเข้าไป โดยเฉพาะสังคมการงานหรืออะไรก็ตามลาภะแปลว่าโชคลาภรายได้พิเศษผลกำไรความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ชาวลัคนาและราศีกุม แอดเคยบอกแล้วว่าถึงแม้วินาศจะทับตัวคุณแต่มันเป็นองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์เจ้าชะตาถ้าอยากปลีกวิเวกก็ต้องฝืนใจตัวเองเพราะฉะนั้นมันจึงมีกลุ่มบางคนอยากไปบวชมันมีกลุ่มบางคนอยากจะปลีกวิเวกแต่แอดกำลังจะบอกเจ้าชะตาว่าโชคลาภความสำเร็จของคุณคือการเดินออกมา ยิ่งออกมาพบเจอเพื่อนยิ่งมี connection ยิ่งได้พูดคุยอะไรก็ตามอ่ะ คุณจะได้รับโอกาสประสบความสำเร็จได้รับผลกำไรได้รับรายได้พิเศษโดยเฉพาะความก้าวหน้าโชคลาภความสำเร็จการคบค้าสมาคมกับใครในระยะเวลานี้ ทิศทางมันเป็นไปแบบนั้นเลยนะคะเพราะมันเป็นคู่สมพลนะคะดาวพระอังคารเนี่ยมาจับจูงให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จยิ่งถ้าคุณขยันขันแข็งคุณเป็นเซลล์คุณเป็นอะไรสุดยอดนักการขายคุณเป็นทนายความอะไรประสบความสำเร็จนะคะ ต่อไปนะคะพอพระอังคารขยับเข้าปุ๊บ ในวันที่27ธันวาคมพระเกศยกเข้าสู่ราศีเมษ ก็ เกตที่เข้าไปสู่ราศีเมษหรือว่าภพเรือนสหัชชะเนี่ย เจ้าชะตาเนี่ยก็แอดก็ว่าก็สมน้ำสมเนื้อกับเพื่อนคุณดีอะนะเพราะว่าระยะเวลานี้ดาวเจ้าเรือนสหัชชะกับดาวเจ้าเรือนลาภะเขาแลกเรือนกันเมื่อพระเกศเข้าไปอยู่แบบนี้ก็แสดงว่าเจ้าชะตาก็หมดเงินหมดทองเสียเงินเสียทองไปกับอะไร ไปกับเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของการเข้าสังคมเรื่องของการดูแลเพื่อนฝูงที่เขาดูแลเจ้าชะตาดี พระเกศอยู่ในเรือนสหัชชะมันหมายถึงว่าเจ้าชะตาเนี่ยก็เป็นจังหวะที่แบบ เพื่อนฝูงญาติมิตรเห็นไหมคะทายคล้ายๆกับดาวพระอังคารเข้าสู่ภพเรือนลาภะมันสลับกันไง เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าช่วงระยะเวลานี้เพื่อนฝูงก็เชื่อใจเพื่อนฝูงก็สนับสนุนเพื่อนฝูงก็ศรัทธาตัวคุณเองก็ศรัทธาเชื่อมั่นในพี่น้องร่วมสายโลหิตของตัวเองเชื่อมั่นในเพื่อนฝูงแต่อย่าลืมว่าพระเกศเข้าเรือนไหน นะคะวุ่นวายในเรือนนั้นก็ระมัดระวังว่าการมีเพื่อนเยอะมันก็ต้องคัดกรองมันก็พิจารณาเพราะลักษณะแบบนี้มันก็จะมีการปั่นหัวกันวุ่นวายกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สำหรับเจ้าชะตาเนี่ยช่วงระยะเวลานี้มีเซนส์มองเพื่อนแป๊บเดียวรู้คนไหนแบบเป็นมิตรคนไหนมีปัญหาเนี่ยคุณรู้แล้วคุณก็จะเป็นคนที่สมมุติในกลุ่มเพื่อนมีปัญหา ช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาก็สามารถที่จะจัดการเรื่องพวกนี้ให้มันเรียบร้อยขึ้นมาในลักษณะที่ว่าทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายได้นะคะตัวเจ้าชะตาในช่วงนี้ก็เหมือนแอดมินบอกอ่ะมันก็ยุ่งวุ่นวายนิดหน่อยเพราะพระเกศมันเข้าแต่ไอ้เรื่องของความยุ่งวุ่นวายเนี่ยมันมีเรื่องดีที่เพื่อนเข้ามาช่วยเหลือหรือการพบปะพูดคุยพูดเจอเนี่ยยิ่งมากคนมันยิ่งมากความเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องคัดกรองให้เหลือแต่เพื่อนดีนะเพราะว่าเพื่อนไม่ดีเนี่ยสังเกตง่ายๆลัคนาราศีกุม เพื่อนไม่ดีของคุณระยะเวลานี้ก็จะหลอกใช้คุณ คุณก็จะเชื่อคนง่ายบางคนก็มากระซิกกระซิกมีปัญหานู่นนี่นั่นคุณก็ช่วยและสุดท้ายก็เสียรู้เสียท่าแต่เพื่อนที่ดีจริงๆอ่ะ ต่อให้มันด่าคุณหรืออะไรก็ตามอ่ะมันก็ไม่ได้รับผลอะไรมันมีแต่ว่าด่าเพื่อติอะไรด่าเพื่อให้รู้สึกตัวติเพื่อก่อ ลัคนาราศีกุมเนี่ยสำหรับแอดมองอะช่วงระยะเวลาพระเกศอยู่ในเรือนสหัชชะคุณจะหูเบาใจง่ายงมงายไปกับเพื่อนฝูงของตัวเองนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็ถ้าไม่เลือกถ้าไม่ใช้เซนส์ตัวเองให้ดีถ้าไม่พิจารณาจากประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมาคุณก็จะถูกเพื่อนบางส่วนหลอกในขณะที่เพื่อนอีกบางคนก็ประคับประคองคุณไประยะเวลานี้มันก็มีโอกาสพบเพื่อนที่เป็น ชาวต่างชาติ นะคะ ก็ เอาเป็นว่าเพื่อนใหม่ก็อาจจะต้องระวังหน่อยแต่เพื่อนเก่าค่อนข้างเด่นและดีนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีความยุติธรรมกับเพื่อนใหม่หน่อยนะมันก็ต้องคบกันไปสักระยะหนึ่งเนาะถึงจะรู้ว่าใครยังไงอะไรเนาะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวแอดสรุป การเงินการงานความรักสุขภาพของชาวลัคนาราศีกุมให้ฟังในเดือนธันวาคม ช่วงระยะเวลานี้ลัคนาราศีกุมนะอาจจะบ้าเงินบ้างานแต่เป็นงานที่มันเป็นงานเบื้องหลังลาภผลความสำเร็จต่างๆเนี่ยการงานของเจ้าชะตาเนี่ยมักจะได้มาด้วยเพื่อนฝูงโดยเฉพาะเพื่อนเก่านะคะเพราะว่าในเรือนลาภะแปลว่าเรือนของเพื่อนเก่าส่วนเรือนสหัชชะแปลว่าเพื่อนใหม่ที่เพิ่งพบกันหรือเพื่อนรุ่นน้องหรือเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาอันนี้ต้องระวังนะคะตัวเจ้าชะตาเนี่ยระยะเวลาของประมาณที่พระศุกร์เข้าเกษตรตั้งแต่1ธันวาถึง26ธันวาเนี่ยไม่มีปัญหากับผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่บ้านหรือผู้ใหญ่ในที่ทำงาน น่าจะมามีปัญหาหรือต้องแบกรับภาระความรับผิดชอบเนี่ยช่วงหลัง26เป็นต้นไปในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะตัวเจ้าชะตาเองในช่วงระยะเวลานี้การเงินเป็นไงเก็บเงินไม่อยู่มีการจับจ่ายใช้สอยเพื่อสังคมเพื่อเพื่อนเพื่อการเข้าไปมี connection อะไรต่ออะไรกับใครทั้งหลายแต่จะบอกว่าเรื่องของหน้าที่การงานก็ปรากฏว่างานก็รุ่งเหมือนกัน ถามว่าติดอันดับดวงดีในเรื่องของการงานไหมก็ติดลัคนาราศีกุมเนี่ยติดอันดับไม่ว่าจะอันดับของความดวงดีในเรื่องของการเงินนั้นมาจากพ่อแม่หนุนหลังหรือเปล่าหรือมีที่มีทางมีอสังหาริมทรัพย์ที่เอามาปรับเปลี่ยนเป็นเงินทองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นโอกาสนั้นนั่นแหละมันราบรื่นมันสดใส เรื่องของการเงินมันก็ยังเด่นอยู่สำหรับชาวลัคนาและราศีกุม เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้ต้องระวังเรื่องอะไร ระวังอารมณ์ระวังความรุนแรงนะคะระวังการเจรจา ที่จะไปปะทะ กับทั้งผู้ใหญ่เก่าทั้งเรื่องของครอบครัวตัวเองมันมีโอกาสนะคะเพราะว่าพุธเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนกรรมะในลักษณะเป็นคู่ทะเลาะวิวาท นะคะเจ้าชะตาก็ต้องระวัง จิตใจตัวเองให้ดีรวมถึงเอกสารหลักฐานสหัชชะไม่ได้แปลว่าแค่เพื่อนใหม่หรือคนอายุน้อยกว่าเท่านั้นหรือเพื่อนอายุน้อยกว่าเท่านั้นสหัชชะยังแปลว่าเอกสารและหลักฐานมันจึงเป็นสิ่งที่เจ้าชะตาต้องระมัดระวังในตอนนี้และที่สำคัญสิ่งที่ระมัดระวังอีกอย่างถ้าฟังตอนต้นมาจะจำได้ว่าแอดให้เจ้าชะตาระวังเกี่ยวกับเรื่องของอบายมุขระวังเกี่ยวกับเรื่องของงานสีเทาเพราะตอนนี้พระราหูไม่เล่นด้วยนะคะระมัดระวังการ มีปัญหา ต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคดีความอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องสุขภาพล่ะ ลัคนาราศีกุมแทบจะไม่ต้องห่วงในเรื่องของสุขภาพเลยถ้าป่วยมันจะเป็นเล็กๆน้อยๆแบบจุกๆจิกๆเท่านั้นนะไม่ได้เป็นเยอะนะคะเป็นเล็กๆน้อยๆภูมิแพ้นู่นนี่นั่นไข้หวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ค่อยดูแลตัวเองนอนไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นดวงดาวของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนธันวาคม 2566 เงินเก็บไม่อยู่แต่เข้าเยอะเพราะฉะนั้นไปวางแผนดีๆนะคะเกิดเรื่องราว ต่างๆเข้ามาในชีวิตในระยะเวลานี้มันก็เป็นการไต่ระดับขึ้นไปสำหรับทุกคนนั่นแหละ ก็ระมัดระวังความเครียดด้วยนะคะลัคนาและราศี ลัคนาและราศีกุมเพราะว่าดาวเจ้าเรือนวินาศแม้จะเป็นองค์เกณฑ์แต่วินาศมาทับตัว มันก็จะมีแบบความอะไรอะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะอย่างที่แอดมินบอกเอาเป็นว่าแอดอำนวยอวยพรนะคะในเดือนธันวาคมนี้ที่จะต่อกับปี 2567 ให้ลัคนาราศีกุมเนี่ยหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะแล้วก็รับแต่เรื่องดีๆเจริญก้าวหน้ามีปัญหาก็คลี่คลายได้นะคะไม่ว่าเดินทางไปที่แห่งหนตำบลใดก็ขอให้ปราศจากอุบัติเหตุปราศจากอุบัติภัยปราศจากพยันตรายใดๆรับแต่โชคลาภและความสำเร็จเข้ามาในชีวิตเป็นการตั้งต้นเริ่มต้นที่จะรับปี 2567 ตั้งแต่ เดือนสุดท้ายปลายปี 2566 เลยค่ะขอบพระคุณมากๆที่ฟังกันจนถึงนาทีนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ